เราขับรถเครื่องผ่านเนาะน่าจะเสียงดังน้องบอกให้เงียบนะคะน้าหนีแอ็นตัดเจอนชะามดนะมดอิอของสุขเก่งๆนะเคียวสักแต่ให้ชิดไดาไหโ哟 อร wow. wow. <laughs> <Huh. S 3> ุยเตอรุยเตกาวใสชุดจะยิงมาด้วยนะว้าช้าชลูกช้าช้าอ๋อคือมาจากนอับปุไโมีอหยุดมัเต これเนี่ยอ้เเรี่นกันนะสกีโม่いっぱเนี่ยอเอ็นปะเินโโอเอ็นเนี่ยชุดตนเนีนนี่แล้นี่ก็สวนด้วยี่บรรยากาศท้องฟ้าคุ้มนะพอน้องอยูตะจะวิ่งนะเพราะว่ารถเยอะเนาะ

น้องยูตาจะวิ่งนะแล้วก็รถรถจัก,กรยานด้วยนะรถยนต์ด้วยนะยเยอะเพราะว่าเด็กวิ่งเร็วนะพี่เนาะก็เลยโ <ś c oughs> ดนงอนกี้แม่น้องจับมือมิกินะไม่จับมือยูตาก็เลยงอนนะรือล็อกี่จางเทโจได้ยออโอเคโอเคเตา อีเ <SM> น <IL ING aría> oh, oh, ้โอ mm ้น hmm. <c oughs> ักสูงมากโอโหเมฆตไหนอยอให้มันชต่อโคเอ็นเน้เติเตร え、いいよ寝かかないじゃんもう止まってるよみんな

เคยเห็นรถนะคะก็จิกๆๆๆๆ็จิกะจิกจิเทมากขี้นถื่อนยเนี่ยเตี้ยวชอบตอมะเตะเท マママママあっじゃあおでこいじゃあ行こうもんじゃセブンはみゆきすごいよ体汗いっぱい ต,ตนะ่อคอนโอลเนเดี๋ยวเราทำต่อตรงนี้นะคะนี่ก็ขับรถคุณพ่อรูกสองมาเลยนอนนี่จ้ะ

สอบไปไม no, no. ่ไปเอากระสุนไปมีเกณฑ์ติดใช่ไหมเตะตุ๊ yep. okay. ิชิขนมมิกิกาวานะเตะเนี่ยออกมาได้ยังไงเดินจับมือกันแล้วก็เวลาคนข้ามถนนก็ไม่ไม่ยอมปล่อยมือเนาะเด็กๆนะ